เฮ้ย
เวียกกะหลายหลาย
เดี๋ยวไปตีอยู่ด้วยอีบ่โดนดอก พอมารอ
อีว่าโดนต้มบ่
เฮ้ยไก่ตีข่อยแม่
กูเห็นมึงเลี้ยงมันนี่มึงบ่ไปตีจ้าที่อากาศน้ำเบิดมือเบิดเว้น
เออสิได้ไปตีอยู่ไอ้พาผมไปตีเด้อ
ไปก็ไปตัว
พี่
ไปก็ไปสิ
เนี่ยผมว่าผมจะไปตีนี่แหละน่าจะอาทิตย์หน้านี่แหละ เออพี่ตุ่มจำวันที่เราไปเต้นหน้าเวทีได้ไหม
งานบุญกาชาดน่ะเหรอ
ใช่
จำได้จำได้
พี่ตุ่มว่าเขาสวยไหม
แอนน่ะเหรอแอนสวย
ผมก็ว่าปายสวยเหมือนกันนะ
แต่เรา
ไม่รู้อ่ะเขาสวยงดงามมากๆเลยนะ พี่แอนก็สวยแต่ว่าปายเนี่ย เขาจะสวยเป็นแบบห้าวๆ ผมว่ามีเสน่ห์ดีว่ะพี่
สวยแบบห้าวๆชอบไปเหรอ เอาจริงๆ
พี่ชอบแอนไหมล่ะ
ก็ชอบเอาชอบเลยชอบแอน
ผมก็ชอบปาย
งั้นเราไปหาเขาไหม
ปัญหามันไปหาได้อยู่พี่ แต่ตอนนี้เงินเราไม่มีเลยนะ
เงินจะซื้อปุ๋ยซื้ออะไรก็ไม่มีเนาะ
ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินที่ไหนไปทำนา เออพี่ตุ้ม เอางี้ไหม
เอายังไง
เราไปยืมเงินเท่าแก่ไหม
เท่าแก่ไหน
เท่าแก่ไงเท่าแก่จื้น
อ๋อเท่าแก่จื้นน่ะเหรอ
ไปไหม ผมคิดว่านะ
ถ้า
น้องคิดว่า เราไปยืมเงินเท่าแก่จื้นมา แล้วเราก็เอามาลงทุนซื้อปุ๋ย เอามา ลงทุนทำไร่ทำนา
พี่ว่า ก็น่าสนน่าสน
แล้วเมื่อเราได้ผลผลิตแล้วเราค่อยเอาไปคืนแก
ก็ ถ้าน้องว่าดีพี่ก็ว่าดีเราก็ช่วยกันทำนา
เอาที่ดินไปจำนำ
ของแม่เรานะ
ใช่ เพราะยุคนี้มัน แรงมาก บางพื้นที่ ครั้งก่อนน่ะแรงมาก แล้วมาครั้งนี้ก็ยังมาน้ำท่วมอีก
มีแต่อุปสรรคเนาะ
ใช่
งั้นเอาอย่างที่น้องว่าก็ได้
ไปพี่ตุ่มไป
เราไป
หาเท่าแก่ปะ
เอาโฉนดหาดูโฉนดสิ
โฉนด
อยู่โฉนดแม่แกซ่อนไว้ไหนน่ะ แล้วรอแป๊บพี่เก็บจอบก่อน
ไป เก็บจอบไว้พี่ รอพี่รอพ่ออยู่นี่นะไอ้แดงไอ้พ่อมา
ไปไปไป สายแล้วสายแล้ว
เบิ่งไปเบิ่งมามันอ้วมันสิขาดทุนแล้วเลี้ยว
จะอยู่บ้านไหมเนาะเท่าแก่เนี่ย
เอาไปคงละ40,000 50,000หลอกกันยังบ่ทั้งไรใจเลย
มีคนอยู่ไหมล่ะ
อ้าว
เท่าแก่ครับ
อ้าว
เท่าแก่
อ้าววักลีวักลี นุบ ตุ้ม
เท่าแก่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวักลีวักลีไปจังไรมาจังไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าจะมายืมเงินเท่าแก่ครับ
ฮะ
มายืมเงินครับ
ว่าจะมายืมเงินครับ แต่มีโฉนดมา
สิมายืมเงินแล้ววะ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วปากกังไว้คือหยังก็
โฉนดที่ดิน
ชาโนกที่ลิงมันมีจากไรอ่ะ
ครับ น่าจะ 4-5 ไร่ครับ
4-5 ไร่ เอ้
เท่าแก่ครับ
อ้ วเบิ่งในสมุของอ้วนี่ ช่วงนี้ลวงว่าใครเลยไปเลยอ่ะ4-5 ไร่หรือสิเอาไปเท่าไหร่อ่ะ
เอา พอได้ซื้อปุ๋ยกับพ่อเนาะ
พอได้ซื้อปุ๋ยเนาะ
ปรึกษากันยังอ่ะ
ครับ
ครับครับครับ
เรียกว่าผมจะเอาไปซื้อปุ๋ย
จะเอาไปซื้อปุ๋ย
ที่จะทำนาในปีนี้ครับน้ำท่วมมันเยอะมากมันต้อง
เอาหลายปังไหลอ่ะกับหาอะไรเอามาเบิ้งลูก
4-5 ล้านครับ
จะว้า มังบ่เคยมีหรอกผู้ไรมาเอาก็มีแต่40,000 50,000ในจำลอง10
แหม
กว่าไรอังนี้หาไรสิมาเอาสี่หาลังนะหัวหายว่าไรนะ
ล้อเล่นนะเท่าแก
เอาหลายปังไรอ่ะ
เอา สักประมาณ 2-3 แสนก็ได้ครับเท่าแก่
ว่าบ่มีปังลังละเงิน อยู่ใน2-3 แสนนี่อยู่ในหาไรอ้วหายบ่ไรอ้วหายไรแค่20,000กำนกสองเรื่อง ข้างบ่สองหลอก นี่ละอ้วลกยองให้ละนะสองเรื่องจังทรงหลอกนะ
ครับ
เห็นพวกลือเป็นคงเศร้าให้เศร้าหน้าเป็นคงถูกคงยากอ้วจังลกยองให้นะ สองเรื่องจังทรงหลอกอะไรหลอก20%เอาให้ไป20,000ไปซื้อปุ๋ย
โอ้
ข้างบ่ไรนะ ว่าต้องมาคุยกับลืออีกเทียแล้วก็ข้างเพลงไปว่าข้างบ่คือกำหนด1 ปีถ้า1 ปีไม่ส่งทางหลอกทางตรงว่าจะยึดที่ลิงพวกเรือนะ
ได้ครับเท่าแก่ได้ครับได้ครับ
เอามา
เอาครับเท่าแก่ครับเอาครับเอาครับ
เอาครับ
อ่ะเดี๋ยว
เอาครับ
ว่าสิให้ที่หลังว่าต้องเบิ่งลือสะกองพวกลือมีธุระอะไร ไปเฮ็ดธุระสะกอง
ครับ
ขอบคุณครับเท่าแก่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้เอกสารมาให้อัวด้วย
ขอบคุณเท่าแก่ครับขอบคุณเท่าแก่ครับ
ขอบคุณครับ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 
ไปโชคดีอย่าลืมมือเอื้องมาเอาเงิน อย่า
ขอบคุณเท่าแก่ครับ
โอ้กูว่าแม่งสิมาเคบักกอกกูหักหัวมึงเอ้ยบักอะไรจะมึงมาวักดีหัวกูอ่ะไปเฮ็ดธุระอย่าลืมเอาเอกสารมาพรุ่งนี้มาเอาตังค์
ครับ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  ครับเท่าแก่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเท่าแก่ครับ
ฮ่าฮ่า
พ่อ
มั่งจังจังสิ
อะไรลูก
กินข้าวกินน้ำก่อนลูกมาก่อนจะไปทำงานมากินข้าวก่อน
พ่อกับข้าวอย่างอื่นไม่มีกินแล้วเนี่ยมีแต่ไข่เจียวเนี่ย
เอาก็กินไข่เจียวไปก่อน
เนี่ยไข่เจียวกับผักเนี่ย
ที่เด็ดนี่มันอาหารคลีนอาหารคลีนไง
อาหารกินอะไรกินแต่อาหารคลีนผอมหมดแล้วเนี่ย
กินกินแอนกินกินกินเท่ากินกินเด้อเอา กินข้าวกินน้ำก่อนช่วงนี้
โอ
คอยไปหาเห็ดเวียก
้ กินมันจะมีแรงไหมล่ะเนี่ยพ่อ
ไปลำพึงลำพันถึงใครอีก
ฮะ
แอนก็คือกันนะมันหนาบูดใส่พระเข่าตรงไหนกินเข่าไม่อย่างนี้นี่
พ่อก็กินอยู่นี่เด้พ่อ
เออ ตายก็คือกันกินข้าวก่อนแล้วมันหนาบูดใส่พระเข่าไปทำฮีทำห้องอย่างซัมบูไส้ก็ยังว่าหาให้แล้วหาให้แล้ว
ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่เลยพ่อ
เดี๋ยวเขาก็มาหาหรอกนี่
โอ้อิ่มแล้ว
จะไปไหนจะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนก็นั่งกินข้าวอยู่กับพ่อนี่ไง
นี่แหละเอาใจยากจังเลย เดี๋ยวสักหน่อยนี่
เดี๋ยวมือหนาแม่ต้มไก่ให้ลูก อีเหลีย
อันนี้เอาอันนี้ก็
อยู่น้ำพอมันนั่นกินแต่ผักกับหญ้า
เอาใจลูกดีดีอันนี้ย่อหางตลอด
อยากกินอย่างลูกอยากกินอย่างบอกแม่
หมดถาดขักซะ
ปูผัดผงกะหรี่
ไป
อยู่ซื้อๆลูกกูอยากกินกะหรี่บัด ฮะ
อยากกินโอ้
ปูผัดผงกะหรี่อ่ะ
ไม่ กินกันกิน
หนูอยากกินอะไรลูก
อยู่อยากกิน ไข่เจียวใส่ปูอัดอะแม่
ไข่เจียวใส่ปูอัดได้แต่ทุกวันนะแม่เห็นหนูไลฟ์สดกินแต่มาม่าต้มนะลูก
เออ ไม่อยากกินมาม่าแล้วแม่ พ่อเหมือนว่าพ่อรอใครอยู่เลยอ่ะพ่อก็รีบกินดิ
โอเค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 เดี๋ยวกินกินกินข้าวกินข้าวมา
กล้องมานี้ตั้งนานแล้ว เป็นไรวะไอ้สัตว์
พ่อครับ
ไอ้สัตว์
แม่
มึงร้องไห้ทำไมมันแอวผมอ่ะพ่อ
พี่ฟังน้อง
อะไรอ่ะ
ผมอยากไปบ้าน
น้องมันแอวอ่ะ
อยากไปบ้านผู้ใหญ่บ้านครับ
พวกลือนี่มีปัญหาอยู่ตลอดเวลาละ ว่ายิ่งยุ่งอยู่กับรายจ่ายอยู่เนี่ย
ก็มันแอวพ่อหรือมันแอว
ผมอยากไปครับ
เอวอะไรเอวอะไร
อยากไปหา
อยากไปหาใคร
อยากไปหาไปครับ
ไปหาผู้สาวไปหาไป
ครับ ทั่วฟังทั่วกันนะทั่วอย่าลงกูเด้อ
อีไรวะ
อยากไปหาไปครับ ผมกลัวนะกูกลัวบทนี้
เนี่ยผมพยายามที่จะออยน้องแล้วน้องก็แอวไม่เลิกกับพ่อ
ว้า
แต่ผมว่าผมก็อยากไปเหมือนกันผมอยากไปหาแอน
แน่หรือก็อยากไปหาเองเหมือนกัน
ใช่
โจ
ว่ามีปัญหามีธุระคุยกับผู้ใหญ่บ้านคือกัน
โจไปไหมโจ
ไม่ใช่โจ ฟักทองพ่อเนี่ย
ฟักทอง
โอ้ย
พ่อต้องช่วยน้องนะ หนูสงสารน้องมากเลยเนี่ย
อะไรพ่อลี
ใช่พ่อต้องพาไปบ้านผู้ใหญ่แล้ว
พ่อลีว่ามีธุระกับผู้ใหญ่บ้านคือกัน
ไป
เดี๋ยวว่าสิพาไป
ได้ไปแล้วได้ไป
ให้มันรู้เรื่องไปเลยมือเนี่ย
ไปไปไป
กินข้าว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 ก่อนกินข้าวก่อน เออกินข้าวกิน
ระวังระวัง
อิ่มแล้วพ่อไม่อยากกินแล้ว
เนี่ยจะไปไหนเนี่ย
ไปนาโตพักนี่กินไปหลายๆกินไปเลย
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่
เอ้า
ไปเลยเนี่ย
เฮีย
เอาวักลี่วักลี่วักลี่
สวัสดีค่ะสวัสดีโอ้ยมันสิตายยังโต๊ะบันไดตายแล้ววันนี้เฮ้อ
พันเตะ
แอน
สวัสดีครับไปไปครับ
มานั่งกินข้าวคนไหนมาเลยมานั่งกินข้าวมานั่งกินข้าวเฮ้ยโจมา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 ลูกโอ้
เอาละก่อนเอาละก่อน
ฮะ
รักษามังลาอยากรักษามังลา
เท้าเก็บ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 พระเข่าก่อนจะคุยธุระด้านหนึ่งเก็บเก็บพระเข่าเก็บพระเข่า
รักษามังลา
เก็บพระเข่าเก็บพระเข่า
ไปไปครับ
เก็บพระเข่า
เนี่ย
นั่งนั่งเฮียนั่งนั่งก่อนเฮีย
ไอ้นี่มันเป็นใคร
กูมาเล่นบทนี้
เดี๋ยวมาคุยกันยืนคุยกันมา
อย่าไปถือไปซ่าลูกว่าละ มังเอาแต่ใจมั่ง
นี่ละนี่ละ
ขอโทษขออภัยพ่อผู้ใหญ่หลาย
ไปไปครับ
ยินดีต้อนรับเด้อ
ไปไป
ๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจักมังไว้จักมังไว้
ฮะ
อยู่ซื่ออยู่ซื่อให้ผู้ใหญ่คุยกันเดี๋ยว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 เตียสิเดี๋ยวเตียสิ
แอน
เฮ็ดได้ดีเถ่าเฮ็ดได้ดีอุ้ยเก็บเก็บเก็บออกไปเก็บออกไปเขาถึงคุยกันนี่เขาถึงคุยกันนี่
ไป
เขาถึงคุยกัน
อยู่นี่
อันนี้ของพี่ ของแก
เนี่ยมึงเลือกเอาเลยนะ
ของสัตว์อยู่นี่
เดี๋ยว
พ่ออะไรของพ่อเนี่ยมีคนน่ากลัวทั้งนั้นเลย
มา
ไปอย่าวิ่งมากได้ไหมไปอยู่นู่น
ก่อนไป
อะไรกันเนี่ย
ลูกแอน
ปวดหัวแล้วอ่ะ
มานี่ลูกมานี่
พ่ออะไร
นี่ไง
เขาเป็นใครเนี่ยคนกับคนไอ้นักเลง
หรือยังแอน
ก็ดีดีก็กินนี่ก็กินเขากินอย่างนี้ดี
กินอะไร
เฮียแกมาหาเฮียเชิญก่อนเชิญก่อนเฮียเชิญก่อนเชิญก่อน
ว่าก็บ่รู้เรื่อง
ไอ้สัตว์มึงก็เข้าไปหาปลายสิ
ยังมั่งมาแล้วมั่งแสลงอาการจังซี่ไว้นาไว้ตาอ้วนเนี่ยจีพวกเรือ
กูเสียงกูมีงานในนอกบ้าน
นี่แหละนี่แหละ
ตามบทตามบท
เฮ้ย
ไปไปครับ
เข้ามาเบาเรื่องของเขาแล้วก็
ใครก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
นี่ไงนี่แหละลูกสาวลูกสาว
โยกไปเลย
กหูอยู่ว่าลูกสาวนะแต่ว่าเดียวนี่นะที่เฮาคุยกันไว้มืออะไรล่ะสิหามือหาก
ำลังหากำลังหากำลังหาไงเฮียเฮียใจเย็นเฮียใจเย็นนะ
แล้ววันนี้เลือกกับอ้วนเข้าใจกันแม่ว่า
เข้าใจกัน
อย่าเรียกให้มันมีปัญหานะ
ใช่ใช่
เฮ้ยพ่อดูมันทำอะไรเนี่ยอย่าไป
อ้าวเอาอีก
เฮ้ยสัตว์เป็นไรวะไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
แอน
แอนตายมาก่อน
พ่อดูดิดูไปกับแอนวิ่งหนีพวกเราไปดิพ่อแล้วมันทำร้ายน้องด้วยเนี่ย
ไปไปครับ
แอนก็ไปมาก่อน
โอ้ย
ดูสิลูกผู้ใหญ่ดูลูกคุณสิ
ไปแล้ว
ทำกับผมได้ไงเนี่ย
แอนก็ไปมาก่อน
ทวงหนี้มาเลยพ่อ
เห็นไหนเนาะกูเห็นไหนเนาะ
มัน
พ่อผู้ใหญ่
ครับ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 
วางแผงไว้แม่งวะเนี่ย
บ่ได้วางแผน
ข้างบ่วางแผงลูกสาวหรือเป็นหยังคืออย่างนี้จากลูกชายว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างเป็นลักษณะนี้นะ
บอได้เป็นนี่ทำไม
อย่าให้อัวรู้ภายหลัง
กำลังตะล่อมได้หน่อยสองคนมันอยู่เว้าให้อยู่หามือให้อยู่เอาสิบ่ล่ะ
เอาจังไร
มือแรง
เมื่อแรงเอง
ลูกสาวข่อยต้องไปเที่ยวงานแท้
เหรอ
ไอ้ลูกชายต้องไปเลยไปรัดอยู่งาน
เอาจังสั่ง
เออไปรัดอยู่งาน
อย่าหาดอย่าตุกติกกับอัวนะเราเรื่องธุรกิจของคนก็หา
โอเคนะโอเคนะเข้าใจกันนะ
สิมีหลอกไง
อย่าร้องอย่าร้อง
มีหลอกไง
โอเคโอเคโอเค
อย่าร้องอย่าร้อง
โอเค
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 อ่ะบ่ต้องมีปัญหา
เอาเรื่องหาแล้ว
ผู้ใหญ่คุยกันแล้ว ต้องไล่ลังที่คิดไป
ใช่
มังสิไปน้องหรือมังสิไปใส่น้ำไปเบิ้งลูก
พ่อกลับก่อนเลยพ่อ
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เดี๋ยวคุยกับน้องแป๊บนึงได้ไหม
โอเค
พ่อผู้ใหญ่กลับเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวนะ
ไอสัตว์
ครับ
ไอสัตว์
ครับผม
มึงอย่าร้องไห้ดิ
ใช่ไอสัตว์
โจโจโจธวัชชัยอย่าพูดงั้น
เฮ้ยไม่ใช่โจ
อะไรล่ะ
พี่นี่ลืมชื่อหนูตลอดเลยนะ
กูจำไม่ได้หรอก
หนูชื่อฟักทองไง
ชื่อจริง
ฟักทองไงพัชราภาไง
ไม่ต้องร้องเอางี้ในเมื่อรักดีๆมันไม่อยากรักกับเรา
เออ
เดี๋ยวเย็นนี้กูพาชุด
ชุดเลยเหรอ
ชุดเอาเลย
เออ
มันไม่กล้าหรอกมันติดหนี้พ่อเราอยู่
หาทัวร์ให้กูอีกแล้วไอ้คนเกียร์โดดวะชุดเลยเหรอ
ชุดเลยเอา
ใช่เราต้องใช้แผนนี้นะ
เลือดไหม
ใช่
มาที่น้องน้องมามาเร็วไอสัตว์มาไป
สู้รถแล้ว
พามาชุด
กูตาย
เออกลับผิดด้านหรือเปล่าฝั่งนู้นบ้านฝั่งนู้นบ้านเราฝั่งนี้
เฮ้ย พี่ตุ้ม
ว่ายังไงนุก
ได้ยินข่าวว่ามันจะมีงานกาชาดบ้านเราใช่ไหม
วันไหนวันนี้เหรอ
ใช่
เย็นนี้
เร็วๆนี้แหละ
เร็วๆนี้ แต่ว่าได้ยินเขาประกาศอยู่นะเมื่อเช้าเนี่ย
เอางี้ไหมพี่ตุ้ม
เอายังไงนุก
เราไปชวนไปกับแอนไปไหม
ชวนไปกับแอน
ใช่
แต่ว่า
ไปไหม
เราอยากไปอยู่แต่ว่าเรา จะไปยังไงเราไม่มีตังค์เลยมันต้องใช้จ่ายดิซื้อ ลูกชิ้นซื้ออะไรให้เขากินนายจะทำไง
เอา ก็ตังค์ที่เราไปยืมเท่าแก่จื้นมาไง
เฮ้ย มันได้แล้วนุก แล้วค่าปุ๋ยอะไรเราจะ เอาที่ไหนซื้อ
เออ เราต้องทำตามหัวใจเราก่อนนะพี่
ถ้า เรื่องผู้หญิงนี่คือได้เลยใช่ไหม
ใช่ เราต้องทำตามหัวใจเราก่อนนะพี่ตุ่ม
เอางั้นถ้าน้อง อยากไป
เรื่อง เรื่องไร่เรื่องนาตอนนี้มันก็ยังน้ำท่วมอยู่
งั้นเราก็ เอามาแบ่งไปแล้วกันไม่อย่าเอาไปหมด
เท่าแก่จื้นแกให้มาเท่าไหร่นะ
20,000 20,000
งั้นผม18,000นะพี่2,000
เออ ได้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 
ไปชวนเขาอยู่บ้านเลย
ไปชวนอยู่บ้านเลยเหรอ
ไป
ไปก็ไป
ไม่รู้ว่าพ่อคิดอะไรอยู่อ่ะ พ่อไม่รู้ไปคุยอะไรกับเฮีย
มีแต่บังคับ ไม่เคยสนใจความรู้สึกของลูกบ้างเลย
พ่อก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย เบื่อจริงๆ
จะสักกี่ปี ให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพลออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไป ให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขดังฝันเป็นคู่ครองเพราะความรักที่คอยหมายปอง พอเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปี ให้รอตรงนี้ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไป ให้เธอสงสาร โปรดจงเห็นใจ อย่าตัดเยื่อใยมีต่อกัน เพราะความรักที่คงมัน ไม่พันไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจสุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจ ไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ้าเธอฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชม รอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลียว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยว รักคนเดียว น้องจึงต้อง รอ
แล้วเราจะทำยังไงต่อไปกันดีเนี่ย
เฮ้ย วันนี้มีงานนี่
เออ มีงานบุญเนี่ย
แอบไปเที่ยวงานไหม
เออไปเที่ยวงานก็ดีเหมือนกันนะ
เผื่อว่าจะเจอสองคนนั้นน่ะ
จะเจอหรือเปล่าเนี่ย
เจอ ยังไงสองคนนั้นก็ต้องมา
แอน แอน
เออ จะเจอหรือเปล่าวะเนี่ย
ไป
เสียงใคร
ไป
แอน
ไป
ทางนี้ แอน
เสียงอะไรอะแอน ไม่ค่อยได้ยินเลย
เหมือนมีคนเรียกชื่อ
เออ
ไป
เสียงผู้ใดวะ
เหมือนมีคนเรียก ใครเนี่ย
แอน
ไป
ต้นไม้บ้านเรายิ่งเยอะอยู่
ไปทางนี้
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
แอน
ไป
ตุ้ม
ไป
ต้นไม้เป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่เห็นอีกเหรอ
ไม่
ไป
อะไร
แอน
เอ้า
ไป
เออเห็นก็ได้วะ
ไป
เอ้ย
เห็นไหม
ว่า
เอ้ามาได้ไงเนี่ย
เขายังมาเห็นกันอยู่
มานี่ อันนี้พ่ออยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่
พออยู่ติ
พอพายุพอดีป่ะ
แล้วไปแล้ว
นุ
พอดี
กกับพี่ว่าจะมาชวน ไปเที่ยวงานกาชาด
เออว่าจะไปเที่ยวงานกาชาดกับพี่แอนอยู่พอดี
แอนว่างบ่นี่
เออพอดีไปสิ
แอนว่างบ่นี่
ไปว่าง
ไปบ้างวะ
ก็ว่างอยู่ว่าจะไปเที่ยวกันนี่แหละ
โอ้ยพอดีเลยตัวนี้
อ๋อ
พอดี
มาก็ดีแล้ว
ไปน้ำกัน
งั้นโอเคปะงั้นเราไปเที่ยวปะว่าจะมาชวนไปเที่ยวนี่แหละนานๆที่
ไปเร็ว เรา
วันนี้พวกเรารวย
ฮะ
เฮ้ย
รวย
รวยวันนี้รวยวันนี้
ถูกหวยเหรอ
ฮะ
ไปเอาตังค์มาจากไหนอ่ะ
ถูกหวยเหรอ
เออไม่ต้องรู้หรอก
ขยันไงขยันขยัน
โอ้
ขยันทำงานพวกผมทำงานทุกวันรวย
ขยัน
จริงเหรอ
ทำงานเหรอ
จริง
เออไปกันเถอะ
ไป
เออก็ไปที่อย่างนี้เนี่ยงานแบบนี้
ไป
ว่า
ไป
เดี๋ยวจะพาไปเล่น
บิงโก้
มาเก็บ
อยากกินหยังเมื่อนี้แอนอยากกินหยังครับ
มาเก็บที่ไหนอ่ะ
Sorry เฮ้ย
เฮ้ย
มึง
พี่ครับ
น้องไอสัตว์น้องพี่
ผมอยากได้ ป้าปาเป็นเมียครับ
ตอนนี้แหละพี่กำลังจะถามเนี่ย ที่เราคุยกันเมื่อวานจำได้ไหม
เออใช่
โจต้องช่วยพี่นะโจ
ไม่ใช่โจ เนี่ยพี่ลืมชื่อหนูอีกแล้ว ฟักทอง
ป้าฟักทองต้องช่วยพวกพี่นะ
ใช่
ต้องช่วยพี่กับน้อง คือพี่กำลังที่จะคิดอยู่ว่าเราจะ ทำยังไงที่จะมาฉุดเขา เป็นเมียเลย ยังไงก็ตามผู้ใหญ่บ้านไม่กล้าแจ้งความจับเราอยู่แล้ว
เราต้องไปดูที่บ้านเขาก่อนนะ
มีวิธีไหมไอสัตว์
มีวิธีครับ
ยังไงบอกพี่
เรา จะลักพาตัวเลยไหมล่ะ
ลักพาตัวอยู่ก็จริงแต่เราต้องมีวิธีที่จะลักพาตัวเขายังไง
แล้วก็เอา ถุงคลุมแล้วก็ อุ้มออกมาเลย
ใช่ครับแล้วก็ข่มขืนเลย ผมชอบ
มันสองคนแล้วจะอุ้มยังไงมันหนักเหมือนกันนะแอนกับปายอ่ะ มึงอุ้มปายไหวไหม
ขออนุญาตตามบทไหวครับ
มึงไม่ต้องขออนุญาตมากขนาดนั้นแล้ว
กูกลัวทัวร์ลงไงครับ
ขออนุญาตไปว่าเอางี้เลยขออนุญาตครั้งเดียวครั้งสุดท้ายเลย
ขออนุญาตครั้งสุดท้ายนะครับจะเอาหมดนะครับ
ต่อไปนี้จะไม่ขออนุญาตอีกแล้ว
จะไม่ขออนุญาตอีกแล้วครับ
ตามหมดเลยเล่นเลยยาวเลย
โอเคครับจะเอาป้าแปรเป็นเมียให้ได้ครับ
คือเราจะต้อง มีวิธีไหมที่เราจะไป
ใช่ แต่ว่า เราต้องเอาทีละคนไหม
ก็ไปฉุดที่บ้านเลยไงครับ เราไปถึงบ้านเราก็เอากระสอบคลุมแล้วก็ ทุบตีนิดนึงแล้วก็เอาออกมาข่มขืนแล้วครับช่วยกัน3 คน
ใช่ ถ้าเราเอาสองคนพร้อมกัน เราจะไหวไหม
พี่ไปไหนครับ
มันยืนต้องยืนคิดแบบ
อ๋อ
มันมาหน่อย
ตุงครับพี่ เอาจะก็ชอบคมครับ
ใช่
ถุงปุ๋ยพูดไปหามั้งว่าดำกักแท้
<laughs> โจอีกแล้ว
เอาฟักทองพี่ขอโทษ
ฟักทองหำเป็ด
ไปตามพี่มา เร็วๆกระเป๋าอย่าลืมกระเป๋าดิกระเป๋า เดี๋ยว เหลือคนเดียวว่ะ
เฮ้ย
ต้องเป็นพี่แอนแน่ๆเลย
ใช่
ใช่
เพราะว่า
ไป
ป้าแม่
งั้น
ผมอย่างนี้ครับ ป้าผมสั้นครับ
เราเอาคนเดียวกันไหม
เอาพี่แอนแล้วก็ได้ครับ
เราจะได้ง่ายไง
เออเอาเดียวก่อนเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวพี่จัดให้นะ
ครับ
ใช่
อย่าเสียงดังดิวะ
เกือบไม่ปากแตก ขอบคุณแล้วไหมครับ พี่ตาพี่เต้ดัก
เฮ้ย เอางี้ ในเมื่อมันมีคนเดียว เดี๋ยวน้องสองคน ไอ้ฟักทองกับ
ผมถ่ายคลิปให้นะครับ
ไอ้ซาร์ด ไปรอพี่ก่อนไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า
พี่จัดการไหวนะครับ
เออ ไป ไป
ถ้างั้นเราไปรอ ที่บ้าน เราไปรอที่บ้านนะ
เดี๋ยววันนี้พี่เอาแอนแล้ววันหลังเดี๋ยวพี่จัดไปให้
ขอบคุณครับป้าปาเอโอนะครับ
โอเค แอน ทำไมแอนผอมลงอ่ะ แอน แอนไม่ได้อาบน้ำใช่ไหม ประตูเค็มเปรี้ยวจริง
อ๋อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อ อุ๊ย อ๋อ
เฮ้ย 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 เฮีย
โอ๊ย จะมาเฮียอะไรเมื่อกี้ก็ยังแบบ โถ ยังต่อไม่เสร็จแล้วก็แบบ อุ๊ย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 
ไอ้เฮีย
อ๋อ
แม่งเป็นมึงได้ไงวะ
เอ้า
แอนไปไหน
จะมาห้องมาเฮียอะไรสวยขนาดนี้
แอนกูอยู่ไหน
มากลับมาต่อให้เสร็จเดี๋ยวนี้ต่อเลย มาต่อเดี๋ยวนี้ต่อเดี๋ยวนี้
เฮีย ปล่อยกูไป ปล่อยกู
เอานะ
ไม่ต้องมาพูดกู
ไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจไปนะ
แอนกูอยู่ไหน
ไหนๆก็ตกเป็นของพี่แล้ว
โอ๊ยไม่ต้องมาของพี่เลยมึง ไปไกลกูเลย
โอ้อย่าโศกเศร้าเสียใจไปเลย ไหนๆเราก็ตกเป็นของกันและกันแล้ว
สาร ไอ้ฟักทองช่วยพี่ด้วย
ดีใจจังเลยวันนี้ได้ผัวเป็นตัวเป็นตน
โอ้ไปไกลตีนเลยนะ เดี๋ยวไป
เอาหน้าไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวรับผิดชอบเองไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เสียใจอะไรขนาดนี้หรอก
ไม่ กูไม่เอากูมีตังค์อยู่แล้วกูไม่เอามึงหรอก
เสียตัวแค่ครั้งเดียวจะเป็นอะไรไป
มึงอย่ามาพูดให้คนอื่นฟังกูอายเขา
แค่นี้เอง ยอมยอมไปเถอะไปลุกกลับบ้านปะ ลุกได้แล้วใส่เสื้อผ้า
ไป กลับกูเอง กูกลับกูเองได้ ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีกเหี้ย
อะไรผู้ชายนี่เข้าใจยากจริงๆเลยตอนมาก็ไม่ได้อยากมา ลักพาเข้ามา ที่เวลาเนี้ย ทำเป็นร้องห่มร้องไห้รับไม่ได้ โอ้ยยังไงไหนๆเรื่องก็เกิดแล้วรับผิดชอบเอง